Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ ขอให้พี่ไพ่บอกทีนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ใครมาพบเจอคลิปนี้ดึงดูดคลิปนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ส่งพลังงานมาที่ไพ่นะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้า และผู้ที่พบเจอกับคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เด็กถือไม้ คิงถือไม้นะคะ โอ้ นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของผู้ที่พบเจอกับคลิปนี้ด้วยนะคะ เปิดทางให้ลูกทีนะคะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่ออะไรนะคะ กับผู้ที่พบเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหมอจะมีหัวข้อมาทีหลังนะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ ขอชัดๆ โอเคนะคะ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ ขออนุญาตนะคะ The Tower Reverse นะคะ โห บางคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ อาจจะเคยผ่านอะไรที่มันร้ายๆมา เคยผ่าน นะคะ เรื่องราวที่นะคะการเปลี่ยนแปลงที่คาด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน เจอเรื่องที่มัน มันเปลี่ยนแบบ ไม่คาดฝันเลยอ่ะนะคะ อ่า บางคนก็ผ่านมาแล้วนะคะ บางคนก็กำลังพบเจออยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ มันกลับหัวมันรีเวิร์สนะคะ เรื่องร้ายๆนะคะ กลับกลายเป็นดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ ตาที่สามของคุณน่าจะเปิดแล้วนะคะ กับบางท่านบางคนนะคะ ที่มาพบเจอคลิปนี้ตาที่สามของคุณน่าจะเปิดแล้วนะคะ Hangman นะคะ เรื่องที่คุณติดอยู่นะคะ เรื่องที่คุณทุกข์ใจ เรื่องที่เป็นกังวลนะคะ บางคนก็เป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ที่มันยังไม่ขยับขยาย มันยังคงอยู่กับที่นะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ เป็นแฮงแมนนะคะ ติดอยู่ตรงนั้น อยากจะออกก็ออกไม่ได้ อยากจะไปก็ไปไม่ถึงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยใจนะคะ มีอุปสรรค มีปัญหานะคะ คิงถือถ้วยนะคะ คุณจะได้รับนะคะ การช่วยเหลือ คนอุปถัมภ์ คนมานะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะคะ ท่านจะช่วยนะคะ ให้คุณได้ผ่านพ้นเรื่องตรงนี้ไปได้นะคะ คิงถือถ้วยนะ บางคนก็บูชาพ่อปู่แม่ย่าพญานาคนะคะ ทุกตระกูลนะคะเนี่ยนะนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะ เป็นเรื่องงานนะคะ ผู้ใหญ่จะมองเห็น นะคะ เขาจะมองเห็นความสัมความสัมพันธ์ของขออภัยความสำคัญของคุณนะคะ เขาจะมองเห็นศักยภาพในตัวของคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ หากคุณรอคอยใคร หากคุณโสด คุณติดมาอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ไม่ได้เปิดใจนะคะ คุณจะมีคนเข้ามานะคะ มาขอความรักกับคุณอะแล้วก็เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเขาจะเป็นสายเปย์เขาจะเป็นคนที่มีเมตตาเขาเป็นคนที่ เขาจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณอะคิงถือถ้วยนะคะหากคุณรอคนคนนี้มีโอกาสมากที่คนคนนี้นะคะเขาจะกลับมานะคะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะหลังจากที่มันติดอยู่ตรงนี้มานานนะคะ ว้าว Ten of Pentacles สิบเหรียญค่ะนะคะมีชีวิตครอบครัวคุณเห็นไหมนะคะพ่อแม่ลูกนะคะกระต่ายน้อยๆนะคะสร้างชีวิตสร้างครอบครัวลงหลักปักฐานมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะหากคุณรอคอยนะคะคนคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณมีโอกาสมากนะคะที่เขาจะกลับมาสร้างชีวิตสร้างครอบครัวกับคุณสิบเหรียญหากคุณรอคอยการงานการเงินนะคะขายที่ขายทางนะคะรอคนอนุมัตินะคะรอคนมาช่วยเหลือมีโอกาสมากนะคะที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจนะคะให้เขานะคะช่วยเหลือนะคะให้มีคนมาอุปถัมภ์สิบเหรียญน่ะนะคะคุณจะมีชีวิตครอบครัวที่มั่งคั่งสิบเหรียญคือเงินแสนเงินล้านร้อยล้านพันล้านก็ว่ากันไปอยู่ที่บุญภาวาสนาส่งบางคนบอกว่าทำไมหนูยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นคุณต้องเร่งสร้างนะคะไม่ใช่ว่าเหมือนคำบารมีหลวงปู่โตนะคะขออนุญาตนะคะถ้าบุญไม่ทำนะคะก็ไม่มีใครช่วยได้นะคะแต่ถ้าคุณมีบุญวาสนาส่งอยู่แล้วคุณจะทำอะไรก็สำเร็จนะคะ โอ้ Devil นะคะปัญหา toxic ต่างๆที่คุณได้พบเจอนะคะบางคนอาจเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ toxic นะคะ เรื่องที่คุณผ่านอยู่ในหัวคุณตลอดเวลาเรื่องที่คุณเอาออกจากหัวปัญหาที่ยังคาราคาซังในตอนนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ Three of Pentacles นะคะมันจะ เหมือนว่ามันจะเคลียร์ได้อะนะคะสามเหรียญนะคะอะไรที่มันติดขัดถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินธุรกิจนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะปัญหาที่เป็น Devil ขอขยาย Devil หน่อย โอ้ Knight of Swords นะคะคุณจะจัดการปัญหานี้ได้ค่ะนะคะจะมีนะคะเหมือนนะคะเห็น The Sun ข้างหลังนะข้างหลังไหมคะเนี่ย The Sun นะคะมันจะมีปาฏิหาริย์นะคะมันจะมีอะไรที่คุณจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องหน้าที่การงานการเงินต่างๆที่มันเป็น Hanged Man สมัยก่อน Devil ที่มันติดขัดที่มันแบบ มันอาจจะมีเข้ามาแต่ว่ามันก็ยังไม่พอที่จะ คุณต้องการรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะจัดการปัญหานี้ได้แล้วค่ะว้าว The Rising Sun นะคะหอพายอ่านอ่านผิดมันเหมือนการเริ่มต้นใหม่มันเหมือนชีวิตที่มีแสงสว่างมันเหมือนการทำสิ่งเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ The Sun คือทุกสิ่งทุกอย่างอะมันจะสว่างนะคะอะไรที่ร้ายๆเป็น Devil นะคะมันจะเปลี่ยนแปลงนะคะ The Sun คุณจะสุขสมหวังคุณจะมั่งคั่งบริบูรณ์คุณจะมีชีวิตที่เป็นเหมือนเนี่ยนะคะ The Sun นะคะ บางคนเนี่ยนะคะก็นะคะจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะมีคนนิยมชมชอบนะคะทำงานนะคะที่ต้องพบเจอผู้คนมากมายคุณจะเป็นที่รักของผู้ที่พบเห็นทุกผู้ทุกนามนะคะนี่คือนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะคุณจะมีแสงสว่างนะคะคุณจะมีปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะมีออร่าจะมีพลังงานสิ่งดีๆเข้ามาจะมีนะคะความสุขความสำเร็จความสมหวังความบริบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะขอดูใต้สำรับหน่อยนะคะ โหหนึ่งไม้ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะหนึ่งไม้ The Sun ออกมา confirm เลยอะชีวิตคุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ชีวิตจะไปต่อหลังจากที่เป็นเนี่ย The Tower นะคะ เคยแบบ โหบางคนก็เรียกว่าแบบเคยแบบพังไปเลยอะแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ผงาดออกมาแบบสวยงามอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สุขสมหวังนะคะ